สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธิวรรณศรีหานะคะ จบการศึกษามาจากราชมงคลปตรีการการจัดการค่ะ เริ่มแรกคือพี่ทำงานกรุงเทพมาแล้วพี่รู้สึกว่า พี่เบื่องานประจำและอยากกลับมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านด้วย และอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นตัวเองเป็นคนชอบกินไข่มุก เริ่มแรกคือชอบกินไข่มุก แล้ววันหนึ่งได้ไปเดินที่สยาม แล้วรู้สึกว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่อุ๊ยราคาถูก low cost ราคา สิบเก้า บาท พี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากลับมาขายที่บ้านมันน่าจะ work แล้วพี่ก็เลยลองหาทำเล แถวในเมือง ตอนแรกลองหาที่สวนราชาก่อน แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีที่ แล้วเลยขับรถตามดูแถวแถวเนี้ยแถวในเมืองอะ่ะ แล้วก็มาเจอที่หน้าพี่บูลพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าลองเปิดไหม ขายกับนักเรียนมันน่าจะขายได้อยู่ เปิดมาตั้งแต่เริ่มเปิดจริงๆตั้งแต่ ห้าหกปีแล้วก่อนโควิด ใช่ เมนูขายดีของร้านก็คือเมนู signature เลยน่าจะเป็นชานม ไข่มุกแล้วก็ brown sugar ไข่มุก วันหนึ่งได้ถ้า peak สุดๆได้ประมาณสามร้อยแก้ว แต่พี่เปิดมาก่อนโควิดใช่ไหม พี่ตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยมันขายดีมันตอบโจทย์มากเลย แล้วลพบุรียังไม่มีคนเปิดร้านชานม เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนะ ยังน้อยอยู่ถูกไหม แล้วพี่ก็มาเริ่มแรกเลยก็คือแบบมันขายดีมากแล้ว มาโดนวิกฤตเศรษฐกิจก็คือโควิด ในโรคภัยเนี่ยแหละ มันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าโอ้ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะไปไม่รอด แต่พี่คิดว่าข้างหน้ามันขายได้มันขายมันอยู่ได้แล้วมันรสชาติดี พี่ก็เลยเปิดทนเปิดมาประมาณสามปีโดนโควิดมา คือบางร้านก็อาจจะปิดกิจการไปไม่รอด แต่พี่ก็ทนมาเพื่อว่าอุปสรรคของพี่เหรอ อาจจะเป็นเพราะลิงหน้าร้านเยอะ ที่จอดรถไม่ค่อยมีบ้าง ลูกค้าก็ อยากกินแต่ไม่มีที่จอด เราต้องไปแบบว่า ไปเรียนรู้ไป ไปทำอ่ะ ต้อง train ต้อง train ในการชงก่อนสักสามวัน ชงเป็นจนเป็นแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเทรนเนอร์มาช่วยสอนมาอยู่ที่ร้านเราสักสี่ห้าวัน จนจนเขาจะมาปล่อยเราให้เราทำเองได้ แรก ๆก็อาจจะว่าทำช้าหน่อย แต่ก็ทำทุกวันทุกวันมันก็จะชินแล้วก็ชำนาญไปเรื่อยๆก็ ยังดีนะที่ลพบุรีเริ่มมี Delivery ก็คือ ไลน์ แมน Shopee มันเลยทำให้พี่มียอดขายทางด้านนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเด็กพิบูล เมนูขนมปังนี่คือเป็นเมนูที่ คือเริ่มต้นจากที่น้องๆถามว่ามีแต่น้ำอย่างเดียวหรอ พี่ก็เลยคิดว่าอยากทำอะไรเสริมเพิ่มคือมีขนมปังเพิ่มเข้ามา นี่คือเป็นคิดเองทำเอง แล้วก็หาวัตถุดิบเอง สิบเก้า บาท ทุกเมนูจะเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท อย่างแรกต้องมีทุน แล้วก็ต้องมีเงินทุนสำรอง เพื่ออนาคตข้างหน้าบางทีอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรค ในเรื่องในการขายบางทีพวกพวกนี้คือมันจะเป็นสินค้าที่มันเยอะหลากหลายทำให้ลูกค้ามีทางเลือกเยอะ ก็คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างก็คือเกือบประมาณแปดแสน พี่กลับร้านอยู่หน้าโรงเรียนพิบูลข้ามโรงเรียนพิบูลเลย เวลาเปิดปิดก็คือจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดประมาณทุ่มหนึ่งเสาร์อาทิตย์ก็ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น Shopee สั่งล่าสุดประมาณสี่สิบแก้ว